ข้าวต้มมัดนั่นเอง มันคือข้าวต้มมัด ที่เราสั่งมานะ
W
มันต้องทำยังไงไม่รู้ ตีตี้หนีหวานมาเกอร์ มันเละหมดแล้ว ดูสิ มันเละหมดแล้วอ่ะ ข้าวต้มมัดนะคะแบบนี้ ทาโร่ข้าวต้มมัดเผือก sticky rice
I
sticky rice นะคะ กินได้เลยไหมอ่ะ อันนี้คือไส้ อันนี้คืออะไรข้าวต้มมัดไส้กล้วยนะคะ อันนี้คือไส้กล้วย อันนี้คือไส้เผือก อันนี้คือไส้กล้วย เอ๊ะ ไส้กล้วยมีสองเหรอ และนี่ก็เป็นข้าวต้มมัดไส้มะม่วง เดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันนะ อันนี้คือไส้มันม่วง นี่ก็คือไส้ทุเรียน หมดแล้ว กี่ชิ้นนะ ดูสิ6 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการกิน ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มมัดทรงเครื่องนะคะ หรือว่า sticky rice นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นไส้ มันม่วงนะคะ มันม่วง กับ coconut cream เนาะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า อร่อยไหมไม่รู้นะ นี่ฉีกกินอย่างนี้เลย ตัดก็ได้
Oh, I'm
ตัดสักหน่อย อร่อยไหมไม่รู้อ่ะ ว้าว นี่กัน สิ มันก็เป็นรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย นี่ เห็นไหม ไม่หวานมาก อร่อยอยู่นะ ไม่เสียด้วยนะที่สำคัญ รู้สึกว่าสั่งมาประมาณ2 วันถึงนะคะ อร่อยด้วยอะไรลูก
I C I.
GI อ่ะ What you I wait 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 โอเค นี่
有
โอเค
很多，
อยู่ไม่ยอ
没有劳动，
โอเค go out ไม่อยู่แล้วกินอ่ะ
没有劳动
นุ่ม ข้าวเหนียวนุ่ม
I
<laughs> เด็กอยากกินข้าวเหนียว ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวให้กิน แต่ข้าวเหนียวแบบนี้เขาไม่กินแน่นอน กินคนเดียว อร่อยนะคะ อันนี้คือมันม่วงนะคะ รู้สึกว่าชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วอ่ะ จะกินหมดนี่คงไม่ไหวอะค่ะ เอาเป็นว่าเรามาแกะให้ดูแล้วกันนะคะ ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วก็อร่อยด้วย สะดวกสบาย ของแม่นภานะคะ แม่นภา sticky rice อันนี้รสมะม่วง mango อันนี้เป็นเผือก เป็นเผือก วอล อันนี้เป็นกล้วย กล้วยนะคะ กล้วย มีกล้วยมาสอง ข้าวต้มมัดไส้กล้วย ไส้กล้วยมาสอง แล้วก็มีทุเรียนด้วย เรายังไม่ได้แกะทุเรียนเลย ของอร่อยเอาไว้กินที่หลังนะคะ พอละ อิ่มละ ไปละ บ๊ายบาย